สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เกม Tactics Ogre Reborn กับการตามหาอาวุธเทพทั้ง 12 ชิ้น อันดับแรกเลยนะ คุณจำเป็นที่จะต้องมีส้อมสวรรค์ก่อน ในการตามหาอาวุธเทพ ส้อมสวรรค์ก็คือไอเทม ที่มันมีชื่อว่า Heaven Forge ไอเทมชิ้นนี้คุณสามารถได้มาจากการ craft ไม่ก็ drop มาจาก Blackmore Blackmore ก็คือหัวหน้าในชั้นที่ 100 ในช่วงโคด้า2 หรือว่าคุณจะสามารถ craft ได้
いらっしゃ
ในการปลดล็อกการ craft Heaven Forge เนี่ย คุณจำเป็นจะต้องเอาชนะในเบสในชั้นที่ 100 ช่วง chapter ที่ 4 ให้ได้ก่อน คุณก็จะได้รับ Secret of Master ซึ่งเป็นใบ craft ของไอเทมต่างๆ ที่เป็นไอเทมชั้นสูง หนึ่งในนั้นก็คือ Heaven Forge โดยส่วนประกอบ 3 อย่างที่คุณจะต้องใช้ในการ craft Heaven Forge นั้น ผมแนะนำว่าให้คุณลง dungeon ซานบอนซ่า Floating Ruin ซึ่งในทุกชั้นนั้นจะมีภารกิจให้คุณต่อสู้กับศัตรู และภารกิจย่อยก็คือ ห้ามย้อนและก็ห้ามมีคนร่วง มันก็จะ drop ไอเทมที่ใช้ในการ craft นะครับนะ ก็ทำการ craft ไอเทมมา
どうするね。
และนี่คือการเตรียมพร้อม Heaven Forge ส่วนวิธีการต่อไปก็คือ ให้คุณทำการไปยังสถานที่ต่างๆ ที่มีอาวุธเทพอยู่ที่นั่น โดยการที่มีไอเทม Heaven Forge อยู่ในคลัง อาวุธที่จะตามหาใน part นี้นะก็คือเป็นสนับมือครับนะ ซึ่งมันจะอยู่ในชั้นที่ 86 นั่นเองนะปะใช้ buff การ์ดแล้วก็ห้ามร่วงห้ามย้อน ของที่ได้ก็คือ ของที่เอาไว้ทำซ่อมนั่นแหละ ไม่รู้จะมีอะไรในด่านนี้ ผมขอทำการลองทำแบบนี้ดีกว่านะ เอามังกรไปยังไงล่ะ เดี๋ยวนะ มังกรแล้วก็ ขอใช้อันนี้ด้วย ผมจะเอาลิสไปใส่สะท้อน มันน่าจะเป็นเวทและยิงใส่ตัวเรา ขอทำการเพิ่มเลเวลมังกรแป๊บนึงนะ ทุกอย่างเตรียมพร้อม มังกรทุกตัวมีสะท้อน แล้วก็มีลิสสะท้อน ปิด AI ปะ กำจัดศัตรู เป็น berserker นะ เริ่มทำการต่อสู้ได้ มันต้องฆ่าให้หมดเลย มีสัตว์อสูรแต่เราไม่มีตัวตีสัตว์อสูรเลยแฮะ ในด่านนี้มันห้ามล่วงอ่ะ แต่ว่ามันยากนะ เลเวลก็ต่ำ ศัตรูก็ตีแรง โอ้ยตีเป็นพันเลย แต่ก็ดีครับนะ รับ damage คนเดียว Dragon Eye ไม่ติด Dragon Scale เลย ไม่มีเลยเหรอ Dragon Scale อ่ะ เพิ่มเดินเพิ่มหนึ่งช่อง ถ้าติดสะท้อนคือตายเลยนะนะ เอาละพี่สาว เดี๋ยวนะพี่สาวหาจังหวะเล็งมันก่อน เล็งบอสเลยครับ ไม่น่าตายหรอกมั้ง เฮ้ยมันเป็น berserker นี่นะมันถึกนี่ มันเหยียบหลังกันไปด้วยแฮะ ไม่ติดเลยเนาะ skill เราอะ โอเคเทนนิสแมงโกเดียติด berserk ครับ โอเคมีคนตัวบาง แล้วจะไปตีไหนได้ล่ะนอกจากตีตรงเนี้ยเพราะตัวมันบาง กับได้ double kill โอเคมังกร ไม่ติดเลยเหรอ โอ้โห เจริญจริงๆมีไม่รู้กี่ตัว มีตั้ง10ตัว มีเกือบ10ตัวแต่ไม่ติดทุกตัวเลยอะ Dragon Scale พี่สาวเอาไงดี ดูสภาพแล้วอาร์บิทใช้ไม่ได้ เฮ้ยมานาไม่พอ ตายหรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7โอเค อย่าละติดสะท้อนเอ้ยไม่ใช่ติดสต็อป อย่ามีใครตายนะ พลิกไปพลิกมาดูไง ว่าใครตายหรือเปล่า เฮ้ยอย่าละอย่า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  โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังรอด ไม่มีสะท้อนอ่ะเฮ้ยมีนี่สะท้อน ยำ อ้าวไม่มีสะท้อนเหรอ อ๋อมันรูปเคาน์เตอร์นี่ ผมก็นึกว่ารูปสะท้อน อุ๊ยอะไรวะนะโอ้โห เฮ้ยมันท่าอะไรอ่ะ Counter Attack IV อ๋อมันท่าของไอ้นี่นี่นะ เป็นท่าพิเศษของอาวุธหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะหรือว่าปกติมันก็เป็นท่านี้อยู่แล้ว โอเคมันเป็นแค่ skill ธรรมดาครับ เป็นแค่ finish move ธรรมดา ก็นึกว่าดี ทำอะไรไม่ได้แล้ว ชุบไม่ได้เหรองั้นก็ถอยกลับมาก่อน ถอยกลับมาใกล้ๆแล้วก็ชุบใกล้ๆแล้วกันนะทางกันนะ ไม่รู้ชุบมาจะโดนตีตายหรือเปล่า เดนิแมงโกเรียส ไม่ติด berserk ครับ ไม่ตายอยู่ดี เอาเป็นว่านะผมฮิวตัวเองก่อนดีกว่า แล้วก็ไปใกล้ๆ หลวงพ่อฟื้นขึ้นมาแล้ว Master Blessing โอเค Blessing ตัวเอง แล้วก็ถอยไปห่างๆ มุมนั้นมันน่าจะเอาพี่สาวไปลงเวทใหญ่เนาะ พี่สาว งั้นก็ อะไรอ่ะทำไมมานาพี่สาวหมดอ่ะ ผมไปทำอะไรหมดอ่ะ เยี่ยมไปเลยนี่ โอเค defect แล้วก็สเกล อ๋อมันติด fear มันเลยตีเบา ควรจะติดทีเดียวทุกตัวแล้วโดนสะท้อนตายให้หมดเลยศัตรูเนี่ย อีกแล้ว <laughs> ไม่น่าชุบขึ้นมาเลย รวบอีกแล้วคนหนึ่ง เยี่ยมไปเลย โอ้ขนาดมังกรยังร่วงอ่ะ สะท้อนเถอะพอคุณเอ้ย กว่าจะได้ใช้แล้วสะท้อนเนี่ย ฮิวตัวเองก่อนดีกว่า ลุกขึ้นมา หนี โอ้โถไม่ติดอีกแล้ว ฆ่าทิ้งเลยแล้วกันน่ารำคาญว่ะ คิดว่าเก่งเหรอฮะ ที่พวกแกยังซ่าอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าแค่ไม่จากการพวกแกเฉยๆหรอกนะ มีดราก้อนสเกลครับ งั้นก็ไปตีตัวที่ตีเราแรง เอ้ยไม่ถึงอีก บ้าเอ้ยติดสต็อปอีกแล้ว ให้พี่สาวเก็บขี้ดีกว่า พวกนี้ก็ยืนถึกไปเฉยๆนี่แหละอะ เพิ่งชุบมาจะตายอีกแล้ว ก่อนนะตัวที่ผมไม่ค่อยได้เพิ่ม HP นะ มันเลยตายง่ายเกิน เอาละ ขอทำการ จัดใส่หน้ามาเลยแล้วกันนะ ตายอยู่แล้วอะจัดเอาไป และสิ่งที่ได้ก็คือ ได้เกือบทุกอย่าง แต่ไม่ได้อาวุธ ผมขอทำการย้อนกลับไปคืน ผมไม่ยอมหรอกนะ ยังไงก็ต้องได้อาวุธอะ รอไปก่อน ขี้เกียจมาหลายรอบครับ แถมไอ้ซ่อมก็ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายนะซ่อมเนี่ย และของที่ได้ก็มันก็ไม่ใช่อะไรดี มันคือของที่จะคราฟซ่อมเพื่อจะมาลงใหม่อีกรอบหนึ่ง อะ ไม่ใช่มันผมอันนี้พลาดเอง ผมจะย้อนเฉพาะอันที่ มันไม่ drop ของให้ก็พอละ ไม่ตายว่ะอย่างรอด อ้าวเดนิมตายเลยเหรอ <laughs> ขนาดนั้นเชียวเหรอฮะ ก็คือมันอยู่ที่ดวงแล้วไอ้แผนเนี่ย แผนมังกรสะท้อนเนี่ย เอามังกรซอมบี้นี่นะงั้นก็ปล่อยมันตายไปเถอะทั้งนั้นนะ มันพลาดทีเดียวพลาดพี่สาวไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคได้ชุบเดนิมแล้ว เดนิมแห่งโกเลียส ลุกขึ้นมา แล้วก็หนีไป เรียกว่าหนีก็ไม่ได้ด้วยดิ ไหนดูหน่อยสิได้อะไร เสียดายครับไม่ใช้ดีกว่า ไม่ใช่ Berserk แต่ใช้ไอ้นี่แทนแล้วกันนะ และสิ่งที่ได้ก็ต้องเป็นอาวุธนั่นแหละถ้าไม่ได้อาวุธก็ไม่เอา โอเคเรียบร้อยได้อาวุธละ เอาละ เราก็ได้อาวุธมาแล้ว คนที่สมควรที่จะใส่สนับมืออย่างนั้นเหรอ คิดไม่ออกแฮะ ไว้แล้วกันนะ ใส่ดูหน่อยไว้ มันเป็นธาตุน้ำแข็งอะดิ ตัวที่เป็นธาตุน้ำแข็งก็มี ออสมา ธาตุไม่ค่อยดีเลยแฮะ สนับมือน้ำแข็งเหรอ คุณกิวดาร์เหรอ โอ้ เป็นสนับมือน้ำแข็งที่มี Attack 140 มี HP เพิ่มอีก 115 น้ำหนัก 11 RT 44 เลยเหรอ RT ค่อนข้างที่จะเยอะนะ 44 เนี่ย มากกว่าดาบใหญ่ที่เราใช้ปัจจุบัน ค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวนะ ตัวที่ใส่ได้ก็จะมี Berserker Warrior Beast Tamer Denim Vice คุณแคนบัส เมอร์ดิน แล้วก็โจรสลัด แล้วก็ไอ้พวกเนี้ย พวกออกอะ ออกธาตุน้ำแข็งเหรอ ไม่มีดิ เออนี่ไง แต่มันไม่ใช่ตัวที่มี stat ดีเท่าไหร่นะ ออสมาใช้ได้หรือเปล่า ใช้ไม่ได้ครับ ไนท์ก็ใช้ไม่ได้นะเนี่ย มันใช้ได้แค่นี้เอง Berserker Berserker เหรอ สะพานเนาะ แต่สะพานเป็นลมนี่ งั้นก็มีแค่ต้องเปลี่ยนท่าสะพานให้กลายเป็นท่าน้ำแข็ง แล้วก็ติดไอเนี้ย น่าจะดีเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็เป็น Berserker ด้วย โอเค ตีติด stun ได้ครับนะ ก็ถือว่าก็พอใช้ได้นะ เพิ่มไม้อย่างเยอะเลยอะ <laughs> ดูดิอาวุธมันเพิ่มไม้ตั้ง13ถือว่าดีนะครับนะ stat ค่อนข้างที่จะดีเลย น้ำหนัก 11 ก็น้ำหนักเท่ากับสนับมือทั่วไปเลยแหละ แต่ว่านะ มันก็หนักปกตินั่นแหละ RT ก็ปกติ ไม่ได้มีข้อเสียอะไรเยอะ ถ้าเทียบกับอาวุธชนิดเดียวกัน ก็ถือว่าดีนะครับนะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ได้อาวุธมา2ชิ้นแล้ว ซึ่งก็ยังไม่ได้ไปลองว่ามันดีขนาดไหน ยังไงก็ เดี๋ยวไปลองก่อนแล้วค่อยมา รีวิวกันแล้วกันนะ แต่ถ้ามันไม่ดีก็จะไม่มีรีวิวหรอก เอาเป็นว่ายังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไป ไปละ บ๊ายบาย